สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีกุมนะครับ ราศีเดือนกุมภาพันธ์หรือลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุม ว่าดวงชะตาชีวิตของท่านในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นทัศนะแนวทางความคิด ในทางการดูดวงชะตาให้กับท่านสมาชิกจะได้มีข้อมูล แนวทางดวงชีวิตของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมการประกอบอาชีพ หน้าที่การงานการกระทำการสิ่งใดก็ตามครับถ้าดวงชะตาพื้นฐานดวงชะตาส่งเสริมในทางที่ดี ก็จะทำให้ท่านมีความสำเร็จมีความโชคดีการเงินการทอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่ชีวิตความรัก เรื่องเก็บสุขภาพเก็บไข้ได้ป่วยเรื่องอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ก็นี้ก็คือเป็นแนวทางให้ท่านสมาชิกได้ มีทัศนะแนวทางจะได้ไม่ประมาทตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับราศีกุมที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุม ลัคนาสถิตในราศีกุมนะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมดวงดาวที่โคจร ทับลัคนาเกิด มีส่งผลให้กับดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้นะครับดาวจรที่มาอยู่ในราศีกุมไม่มีนะครับไม่มีดาวจรแต่ว่าดาวเจ้าเรือนราศีกุมจะมีสองดวงครับดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นวินาศอยู่ครับดาวเสาร์เป็นวินาศและดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวราหูตนุกุลุมพระสัจจพันธุบุตตะดาวราหูอยู่ในราศีเมถุน ดาวราหูอิทธิพลของดาวราหูในราศีเมถุนก็ไม่ส่งผลอะไรมากครับในช่วงเดือนกรกฎาคมครับถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ระดับ ปกตินิ่งอยู่นะครับไม่ถึงกับโดดเด่นไม่ถึงกับว่าดีเลิศนะครับก็ทรงตัวอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องระวังครับเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าดาว ดาวเจ้าเรือนของ สุขภาพคือดาวเสาร์ตกวินาศอยู่อาจจะมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับไม่ถึงกับว่า ล้มหมอนนอนเสื่อหนักรุนแรงขนาดนั้นนะครับ เรื่องของ เดือนต่อไปครับคือตนุตัวตนตัวของบุคคลผู้เกิดในราศีกุมนะครับเดือนต่อไปคือราศีมีน ดาวกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงการเงินการทองนะครับการเงินการทอง การเงินการทองในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ดาวการเงินในช่วงนี้นะครับมีดาวเกต ดาวเกตและดาวอังคารดาวอังคารเกาะกุมอยู่ดาวอังคารนี้เป็นดาวเจ้าเรือนของกัมมะครับปัตตนิมรณสุภกัมมะอยู่ใน ราศีพิจิกครับอยู่ในราศีพิจิกมาอยู่ในดอกเรือน กระดุมพระฉะนั้นหน้าที่การเงินการทองก็ได้มาจากหน้าที่การงานนะครับการงานสิ่งใดก็ตามครับถ้าการงานด้านการติดต่อการเจรจาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาช่วงนี้นะครับท่านจะได้การเงินการทองเกี่ยวกับหน้าที่การงานสิ่งที่มันตกค้างมานะครับสิ่งที่ตกค้างมาที่ยังไม่ได้รับ ค่าตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาครับท่านจะได้ค่าตอบแทนเรื่องการเงินการทองครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมครับนะคือดาวกรรมเก่าบุพกรรมเก่าสิ่งเก่าๆที่เคยทำไว้ยังไม่ได้ผลตอบแทนแต่ผลจะตอบแทนจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะครับเรื่องการเงินการทองในช่วง เดือนกรกฎาคมจะส่งผลดีกับเจ้าของดวงชะตาที่เกิดราศีกุมนะครับเรือนต่อไปครับตนุกดุมภาสัจจพันธุบุตตะอริปัตตนิปัตตนิคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยาก็ยังทรงตัวดีอยู่นะครับไม่มีปัญหานะครับดาวเจ้าเรือนดาวปัตตนิคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมถุนซึ่งมีดาวราหูเกาะกลุ่มกันอยู่ดาวคู่หุ้นส่วนนะครับเกาะกลุ่มอยู่ดาวราหูก็ยังทรงตัวอยู่ชีวิตคู่ของชีวิตความรักอาจจะส่งผล ยังทรงตัวไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาอะไรช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนต่อไปครับปัตตนิบรณสุภกรรมะหน้าที่การงานหน้าที่การงานในที่นี้นะครับหน้าที่การงานอุปสรรคเกิดขึ้นกับตัวท่านเองหรือไม่ในช่วงนี้อุปสรรคเกิดขึ้นหน้าที่การงานไม่มีส่งผลเลยครับหน้าที่การงานดาวดาวจันทร์อยู่โคจรดาวจันทร์นะครับอยู่ในตำแหน่งของ กัมมะช่วงเดือนช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับวันที่หนึ่งวันที่สอง วันที่สามกรกฎาคมดาวจันทร์เกี่ยวกับโชคลาภลอยหน้าที่การงานก็ถือว่ายังมีครับเกี่ยวกับหน้าที่การงานสิ่งที่ทำที่ท่านได้กระทำอยู่โชคลาภลอยในในการงานที่ท่านได้มุ่งกระทำอยู่ส่งผลให้ท่านได้รับโชคได้รับลาภในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับเรื่องต่อไปครับปัตตนิวรณสุภกรรมลาภะโชคลาภครับโชคลาภดาวโชคดาวลาภดาวโชคลาภที่โอกาสที่จะฟลุกฟุกถูก สลากกินแบ่งรัฐบาลมากๆโอกาสน้อยครับโอกาสน้อยเพราะว่าดาวพฤหัสดาวลาภะเนี่ยครับดาวลาภะคือดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของวินาศครับอยู่ในของวินาศ ฉะนั้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภช่วงเดือนกรกฎาคม อาจจะไม่ส่งผลให้ท่านได้รับผลเต็มที่นะครับได้รับผลเต็มที่เกี่ยวกับโชคลาภตำแหน่งที่การ โชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงนะครับฉะนั้น ก็ในวันที่หนึ่งอาจจะในวันที่หนึ่งกรกฎาคมอาจจะไม่ส่งผลเต็มที่ครับ แต่ว่าจะส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภในวันที่สิบหกนะครับในวันที่สิบหกกรกฎาคมส่งผลดีมากกว่าในวันที่หนึ่งนะครับนี่คือดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบครับทักษะวันเกิดท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารบริวารตนุกุลุมภาสัจจปุตตะอาริ ตนุกรุมพระสัจจพันธุปุตตานะครับบริวารเป็นบุตรบุตรเป็นบริวารก็ถือว่าส่งผลดีนะครับส่งผลดีอยู่บริวารเป็นคู่หุ้นส่วนบริวารเป็นคู่หุ้นส่วนส่งผลเรื่อง การบุตรธิดานะครับบุตรธิดาก็ว่าส่งผลดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไรครับบริวารในที่นี้เรียกเกี่ยวกับเรื่องบุตรเรื่องธิดาของท่านครับถ้าท่านที่ที่มีบุตรนะครับถ้าท่านที่ไม่มีบุตรท่านจะมีปัญหาบริวารข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือต่างๆก็ถือว่ายัง รักษาดีอยู่ครับไม่มีปัญหาไม่มีการสึกหรอไม่มีการซ่อมแซมนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ วันอายุสุขภาพก็ถือว่าดีครับสุขภาพดีอายุวันอายุเดชดาวเดชดาวเดชตกขุมทรัพย์ถือว่ามีอำนาจวาสนาเรื่องโชคชะตา อาจจะได้เงิน ได้ค่าตอบแทนสิ่งที่ทำค้างๆมาในเก่าๆนะครับในสิ่งที่ยังไม่ได้มันจะผลส่งผลให้ท่านได้ค่าตอบแทนในทางที่ดีขึ้นนะครับกระดุมพระการเงินการทองดาวอังคารครับวันอายุเดชสีดาวสีคือดาวพุธดาวพุธตนุกุลุมพระสัชชาพลทุดาวพุธดาวพุธก็ถือว่าส่งผลดีครับดาวสีส่งเสริมความสำเร็จอย่างกับการเจรจาการติดต่อก็ส่งผลในทางที่ดีครับวันอายุบริวารอายุเดชสีมูละ อุตสาหะมูละในที่นี้ ที่ผ่านมาครับมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยมีการเดินทางอุตสาหะในที่การงาน โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานมีมากที่สุดนะครับมีมากที่สุดแต่ถ้าส่งผลไปในหลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปแล้วจะส่งผลในทางที่ดีเกิดเรื่องโชคลาภการหน้าที่การงานจะส่งผลให้ท่าน ได้รับเกียรติยศ ในตำแหน่งหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่นะครับส่งผลดีนะครับในสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมหลังจากแต่ต้องหลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับจะส่งผลในทางที่ดีครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานส่งผลในทางที่ดีครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีดาวมนตรีก็ดีครับ ดาวกาลิกินีดาวกาลีกาวดาวศุกร์เป็นดาวกาลีก็ไม่ส่งผลมากนะครับดาวกาลีในที่นี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินการทองเล็กๆน้อยๆครับช่วงระยะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบเจ็ดเท่านั้นครับหลังจากวันที่สิบเจ็ดไป ท่านจะส่งผลในทางที่ดีมากนะครับสำหรับท่านที่เกิดใน วันอาทิตย์ในราศี กุมนะครับ วันต่อไปครับคือวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารบริวารก็ส่งผลดีครับบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาวันอายุเดช สีมูละดาวเดชดาวสีวันอายุเดชดาวเดชที่ดาวสีไม่ส่งผลความสำเร็จครับ สีมูละนะสีมูละในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะมีการเคลื่อนย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะครับโยกย้ายเดินทางบ่อยนะครับย้ายที่บ้านย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายที่ทำงานทำการอาจจะไม่ส่งผลนี้ครับวันอายุเดชสีดาวสีไม่ส่งผลความสำเร็จนะครับอาจจะฝืดขัดในเรื่องการเงินการทองช่วงที่ผ่านมานะครับ สีมูละอุตสาหะ มนตรี กาลี อุตสาหะมนตรี วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีคือดาวศุกร์นะครับ วันอายุเดชศรีดาวศรีมูละอุตสาหะ หลังจากวันที่สิบเจ็ดนะครับท่านที่ที่เกิดเดือนกรกฎาคมท่านที่เกิดวันจันทร์ครับสิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปวันอายุเดชศรีดาวศรีตกเรือนลาภะมีโชคมีลาภครับ วันอายุเดชศรีมูละ มูละโชคลาภการเงินการทองอุตสาหะหน้าที่การงานดี มนตรี คนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองเพศตรงข้ามช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองหรือมีโชคมีลาภจากเพศตรงข้ามนะครับในช่วงเดือน หลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปแล้วนะครับท่านจะอาจจะมีโชคถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งสิงหานะครับวันที่สิบหกสิงหาก็ในช่วงนั้นเกณฑ์ดวงชะตาของท่านมาแล้วนะครับมาแล้วในช่วงนี้นะครับ ตัวเลขมงคลที่จะเป็นตัวเลขเสี่ยงสำหรับท่านที่เกิดใน วันจันทร์นะครับเลขห้ากับเลขเจ็ดเกาะกลุ่มมันอยู่คงเป็นเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับในตัวใดตัวหนึ่งนะครับคือเลขมงคลกับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ส่วนเรื่องอย่างอื่นครับนะวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับมนตรีกาลิกินีการยินีไม่ส่งผลเต็มที่ครับจกนีบนตะตัวดาวอาทิตย์ใจโคจรย้ายมาตำแหน่ง ในตำแหน่งเรือนกรกฎาคมไม่ส่งผลให้ท่าน มีอุปสรรคติดขัดในเรื่อง การเงินการทองในช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ต้องหลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปแล้วนะครับจึงจะส่งผลราบรื่นกับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีกุมนะครับวันต่อไปครับคือวัน อังคารครับท่านที่เกิดในวันอังคารเป็นบริวารบริวารตกขุมทรัพย์ก็ถือว่าดีครับบริวารตกขุมทรัพย์ไม่มีปัญหาเลยครับบริวารอายุ สุขภาพดีครับเดชดีเดชสีดาวเดชดาวสีตกวินาศอยู่นะครับดาวเดชดาวสีตกวินาศอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมอาจจะไม่ราบรื่นไม่ส่งผลให้ท่านได้ รับ สิ่งที่ท่านมุ่งหวังปรารถนาไว้เท่าที่ควรครับแต่ต้องหลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะอำนวยส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภตำแหน่งหน้าที่การงานก็ขยับปรับเปลี่ยนเงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับในช่วง เดือนกรกฎาคมแต่ต้องหลังวันที่สิบเจ็ดไปนะครับวันอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะในที่การงานดีครับมนตรีกาลีดาวกาลิกินีดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นกาลิกินีในวันที่หนึ่งกรกฎาคมการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะไม่ส่งผลให้ท่านมีโชคลาภนะครับในช่วงวันที่หนึ่งนะครับในวันที่หนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับควรเสี่ยงแต่น้อยนะครับ อ่าทนเสี่ยงแต่น้อยเรื่องโชคลาภครับวันต่อไปครับคือวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันบริวารดีครับบริวารอายุเดชดาวบริวารอายุเดชดาวบริวารดาวอายุสุขภาพไม่ค่อยดีครับเดชเสียอำนาจวาสนาไม่ดีครับในช่วงสามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมานี่ครับส่งผลในทางที่ไม่ดีวันอายุเดชสี ดาวสีดาวราหูเป็นดาวสีส่งผลดีครับดาวราหูเป็นดาวสี มูละ วานอายุเดชศรีมูละอุสาหะมนตรีกาลีดาวกาลิกนีดาวอังคารกาลีตกคุมทรัพย์การเงินการทองสภาพคล่องไม่ดีในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาครับติดขัดฝืด อ่าหรือว่าติดขัดเรื่องการเงินการทองขุมทรัพย์ไม่ดีครับหลังจากวันที่สิบสองเป็นต้นไปท่านจะ ดวง วานอายุเดชสีดาวเดชส่งผลตำแหน่งดีสุขภาพก็ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะส่งผลราบรื่นกับดวงชะตาชีวิตของท่าน ดาวราหูเป็นดาวสีดาวราหูเป็นดาวสีส่งผลสำเร็จในเรื่องโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดาวราหูควรยึดเลขแปดไว้นะครับในวันที่ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับควรยึดเลขแปดไว้นะครับเลขติดเลขแปดไว้ดาวราหูเป็นดาวสีส่งผลสำเร็จในเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับ ลาภลอยเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับเลขแปดเลขแปดอยู่ในตำแหน่งไหนอยู่ในตำแหน่งของดาวเมถุนซึ่งมีดาวอาทิตย์ก่อกลุ่มอยู่ที่นั้นหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับเดี๋ยวดาวพุธดาวพุธจะโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของราศีเมถุนณวันที่สี่นะครับวันที่สี่กรกฎาคมรัศมีแรงครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ตรงนี้นะครับจะย้ายในวันที่ย้ายตำแหน่งจากราศีเมถุนไปในราศีกรกฎในวันที่สิบหกวันหวยออกนะครับวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับจะส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดใน วัน ในวันพุธนะครับพุธกลางวันครับวันอายุเดชศรีนะครับพุธกลางวันนะครับส่งผลในทางที่ดีก็ควรเสี่ยงซื้อไว้นะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับดาวพุธก็ย้ายเข้ามาในตำแหน่งนี้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่แปดแปดสี่ในกลุ่มนี้นะครับนะคือเลขมงคลสำหรับท่านที่เกิดใน วันพุธกลางวันครับวันต่อไปครับคือวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารบริวารเป็นวินาศไม่สู้จะดีครับวันอายุสุขภาพไม่ดีด้วยครับในช่วง ในช่วงสามเดือนสี่เดือนตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนะครับอาจจะไม่ดีส่งผลนี้หลังจากวันที่สิบเจ็ดดาวเสาร์และดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของราศีธนูจะส่งผลในทางที่ดีขึ้นสำหรับตัวท่านที่เกิดใน วันเสาร์นะครับวันอายุเดชดาวเดชราหูเป็นเดชสีดาวสีการเงินโชคลาภโชคลาภเรื่องการเงินการทองนะครับโชคลาภการเงินดาวสีดาวสีตกในเป็น ดาวสีตนุตนุกุลุมพะสัจจพันธุดาวสีในที่นี้ก็คือดาวศุกร์ส่งผลสำเร็จเรื่องการเงินการทองชีวิตคู่ครองชีวิตความรักสดใสในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับการเงินการทองดีดาวสีส่งผลสำเร็จนะครับเรื่องการเงินทอง ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์วันเสาร์ครับแต่ถ้าจะส่งผลในทางที่ดีนะครับ บริวารตกเรือนลาภะโชคลาภจากบริวารจากสิ่งของอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือข้าวของนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเครื่องของเครื่องใช้ในบริวารบริวารในที่อาจจะเป็นทะเบียนรถทะเบียนบ้านเลขที่บ้านท่านควรซื้อไว้นะครับหลังจากวันที่สิบเจ็ดไปนะครับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปดาว ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาในตำแหน่งของราศีธนูดาวพฤหัสย้ายเข้ามาในตำแหน่งราศีธนูท่านจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับตัวเลขมงคลอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือในบ้านรถละไม่ว่าจะเป็นรถเลขที่บัตรประชาชนเลขที่บ้านควรเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับจะมีโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปคือวันพฤหัสนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสพฤหัสเป็นบริวารนะครับบริวารอายุสุขภาพดีครับบริวารอายุเดชดาวเดชดีครับสีดีมูละดีอุตสาหะดีมนตรีดีครับคนที่เกิดในวันพฤหัสกาลกินีวันเสาร์เป็นกาลีไม่ส่งผลเต็มที่ครับบริวารบริวารอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับซ่อมเครื่อง จากเครื่องยนต์เครื่องกลยวดยานพาหนะมีการซ่อมแซมบำรุงนะครับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาหลังจากนั้นไปครับบริวารตกเรือนลาภะโชคลาภการเงินการทองส่งผลดีครับบริวารอายุสุขภาพดีเดชดีสีดีนะครับมูละอุตสาหะมนตรี มนตรีกาลีจะไม่ส่งผลอะไรมากครับในช่วงหลังจากวันที่ วันที่สิบเจ็ดดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในเรือนของลาภธนูครับจะส่งผลบริวารให้โชคให้ลาภนะครับในที่นี้นะครับอันนี้เกิดในวันศุกร์เรื่องอย่างอื่นครับวันอายุเดชสีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานก็ดีครับหน้าที่การงานตกขุมทรัพย์การเงินการทองได้จากหน้าที่การงานอุตสาหะวิริยะดีมากนะครับสำหรับที่เกิดในวันพฤหัสในช่วงเดือนกรกฎาคมครับวันต่อไปครับคือวัน วันราหูพุธกลางคืนครับบริวารบริวารดีครับอายุสุขภาพดีเดชดี อาทิตย์เป็นเดชดีครับวันอายุเดชสีดาวสีส่งผล ตำแหน่งที่การงานดี วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะดีครับหน้าที่การงาน อุตสาหะมนตรีคนมาทำคำจุน คนมาทำคำจุนกาลีกาลีตกเรือนลาภะ กาลินตกเรือนลาภะ เรือนลาภะดาว หลังจากวันที่สิบเจ็ดไป หลังจากวันที่สิบเจ็ดไปครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีจะมีคนมาทำคำจุนเรื่องโชคเรื่องลาภครับกาลีแต่จะมีขัดขวางเรื่องโชคลาภนะครับช่วงที่ผ่านมาถ้าเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในนอก ระบบจะมีการถูกต้มถูกโกงถูกทรยศถูกหักหลังครับในช่วงหลังจากวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปครับท่านมีโชคดีครับแต่เป็นทุกขลาภนะครับโชคดีเป็นทุกขลาภ ฉะนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครนะครับหลังจากวันที่สิบเจ็ดไปดาวพฤหัสตก ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของ ตกเรือนลาภะนะครับเป็นกาลกินีเล็งราหูเล็งดาวบริวารอยู่ฉะนั้นถูกบริวารต้มโกงทรยศหักหลังนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน ตั้งแต่วันที่ วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับต้องระวังครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครครับ วันต่อไปครับคือวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารตำแหน่งดีครับบริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาเดชดีสีดีสีคือการเงินการทองตกขุมทรัพย์ถือว่าส่งผลดีครับได้ทรัพย์จากสมบัติเก่านะครับจากสิ่งที่ได้กระทำไว้ก่อนจะได้ส่งผลเป็นดอกเป็นผลมาตามมาภายหลังนะครับวันอายุเดชสีมูละดีครับอุตสาหะอุตสาหะตก อุตสาหะมนตรี อุตสาหะมนตรี ดาวอุตสาหะดีครับ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวอุตสาหะตกเรือนลาภะตำแหน่งโชคลาภหน้าที่การงานมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ประทับความจุนช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลในทางที่ดีครับ กาลี ดาวกาลีในที่นี้ดาวราหูเป็นกาลกินี กาลกินีระวัง มีปัญหาถูกทรยศต้มโกงหักหลังนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมมีทั้งดีทั้งไม่ดีครับท่านมีโชคดวงดีวาสนาดีแต่ว่าจะถูกคนคิดร้ายคิดไม่ดีถูกคนใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องต้องระวังนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับนี่คือข้อมูลการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตตามทักษะวันเกิดทั้งแปดวันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเสาร์ พฤหัสราหูและดันศุกร์สำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะครับลัคนาที่สถิตอยู่ในราศีกุมผมก็วิเคราะห์ให้เป็นข้อมูลแนวทาง ดวงชะตาชีวิตท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจะได้มีข้อมูลจะประกอบการ ดูดวงชะตาชีวิตนะครับการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมจะดีหรือไม่ดีผมก็วิเคราะห์ให้เป็นทัศนะแนวทางความคิดความรู้กับท่านสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับที่ก็มาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตนะครับก็ฝากด้วยครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิต ในแต่ละราศีในแต่ละเดือนผมก็จะวิเคราะห์ทั้งสิบสองราศีทั้งทุกเดือนนะครับให้เป็นทัศนะแนวทางการ รู้รอบรู้ในเรื่องดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสภาวะ กำลังจะดีขึ้นเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็จะ ดีขึ้นมาระดับหนึ่งครับการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพการงานก็จะกำลังจะเริ่มไปในทางทิศทางที่ดีแต่ก็อย่าได้ ประมาทนะครับโอกาสที่จะ เจ็บไข้ได้ป่วย ทุกคนทุกท่านนะครับโอกาสที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเป็นโรคโควิดตามมาภายหลังก็ยังมีอยู่นะครับถือว่ายังไม่หายขาดจากทั่วโลกครับก็ควรป้องกันตัวเองนะครับไปไหนมาไหนก็ตามนะครับควรป้องกัน ระมัดระวังรักษาสุขภาพของทุกท่านให้ดีถ้าคนเรามีสุขภาพดี การ ดำเนินชีวิตประกอบอาชีพการงานก็จะมีความแต่ความราบรื่นนะครับถ้าสุขภาพไม่ดีเกิดความเบื่อหน่ายแท้ๆการดำเนินชีวิตก็จะมีอุปสรรคติดขัดนะครับขอให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพตนเองนะครับให้โชคดีมีโชคเป็นลาภถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวด วันที่หนึ่งกรกฎาคมและงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมผมก็จะวิเคราะห์ตัวเลขนำโชคให้ท่านได้ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปเลยครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ